แล้วเอาแล้วนะ
เกือบเกือบแล้วลูกเกือบแล้วสวยแล้วอ่ะสวยแล้วสวยกับตอนแม่แอลทำให้อยู่
<laughs> อะไรคะ
กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ค่ะ
เอาน้ำดะปะเตลโมสวัสดีค่ะวันนี้เนเน่ทำอะไรคะให้ป้าอ๊อดทำอะไรให้เอ่ยดู
ตัดผม
ลูกผมเยอะแยะเลยตัดนิดเดียวเองแม่ให้ตัดนิดเดียวเองเอาแค่แบบว่าให้มันหวีง่ายๆเนาะ
เอา
ให้มันยาวๆอยู่พี่เอิญตัดสั้นเลยเพราะว่าโรงเรียนพี่เอิญเขาไม่ให้ไว้ผมยาวปึ๊บนี่ปึ๊บนี่เอาคุมไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะเปื้อนนะคะ
จากมือทำไม
ออกสองนิ้วแล้วก็โค้งๆเอาแค่นั้นแหละ
อืมเอาลูกไปเฮาไม่เตยแม่แอลทำอะไรเนี่ย
ไม่ต้องตัดอะไรเยอะแยะให้ตัดให้เป็นตรงแค่นั้นแหละพอตัดให้ตรงไหน
ก็ตัดได้ตรงนั่นแหละ นี่ค่ะ
ไม่มีค่ะช่างป้าอ๊อดนะคะ
เพิ่งตัดผมให้พี่เอิญมา
ช่างป้าอ๊อด
ป้าออดก็ช่างแบบว่ากระจิลกระจิลเลยแหละลูก
กระจินแปลว่าอะไรคะ
โอ้ย
เออ
ไหนดูสิ
มันจะมือมือ
สองนิ้วใช่ไหมเอา
เอาออกน้อยเดียว
ประมาณนี้นะ
ตัดเลย
ประมาณนี้นะ
เอออย่าไปคิดอะไรเยอะตัดเลยเถอะเฮ้ย
กันไกลก็ย้ายใหญ่ของเงินทมที่นี่ทาง
ไม่มีไกลใหญ่กว่านี้ไม่เข้าเลย
อู้ก็มันปราบหนูกันมันเด้งหนู
ก็ไม่รู้ว่าจะมา
เอาแค่พอมัดได้นะ
เอาแค่นั้นแหละไม่ต้องให้มันตรงอะไรข้ามากมายขนาดนั้น
อยู่เฉยๆนะลูกนะคนเก่งอยู่เฉยๆก่อนอยู่เฉยๆก่อน
โอเคค่ะรู้สึกยังไงคะ
โอเคอยู่ซื่อๆค่ะ
รู้สึกยังไงคะ
ไม่ค่ะก็แค่ตัดให้มันอันนี้เฉยๆแม่จะได้ไม่ต้องเปียยาก
<laughs> มันยาวไปมันเปียยากไง
อืม
แม่ตัดเบี้ยวแล้วเห็นรูปไปเลยอ๋อดูอะไม่เสมอกันเลยดูอะเองตัด
ก็เด็กๆก็ค่อยๆเล็มเอา
เดี๋ยวมันก็ยาวเดี๋ยวพอมันโตไปก็เข้าร้านเองแหละใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยๆเล็ม แต่พี่เอิญไม่ได้เข้าร้านเลยนะจ๊ะ
พี่เน่
พี่เอิญนี่ป้าออดจัดจัดเอง
คราวก่อนก็เข้าร้านพี่เน่น่ะ
เข้าร้านแล้วตัดไม่เป็นแม่แม่อันที่ตัดไม่ค่อยเป็นอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็มัน ที่ไม่ไม่ไม่ปัดซ้ายไม่ปัดขวาเข้าใจไหมแล้วพอนี้ปุ๊บเดี๋ยวก็เหลือไงไอ้ก็ต้องมาแก้เองเหมือนเดิมไอ้ก็เลยพอไม่ไม่ไม่เหมือนตัดพี่ไม่เหมือนพี่เดือนไงสมัยพี่เดือนพี่ตัดให้เราพี่จะปัดซ้ายปัดขวากัน
อ๋อ อืม เออ
อันนั้นตกอันนี้ตกไปมุมนั่นมุมนี่
ใช่กีก็จะตรวจของเขา
เออ อันนั้นไม่ตรวจให้เลยอันก็ต้องมาแก้ผมลูกอันเองเลยแก้ปัญหาโดยการทำเองเลย
อืม อื มอืม ทำเอง
ใช่จบ
ไม่มันก็ต้องปัดซ้ายปัดขวาอะไรมันจะดูเวตะเลอตะเลย
ใช่เพราะ เออ อันนี้มันเธอเลย
กัดเลยจับกัดเลย
อันนี้มันเธอเลยไอ้ก็เลย หลังจากนั้นไม่เข้าร้านให้ลูกอีกเลย
อืม
เพราะว่ากีตัดไม่ค่อยเป็นอ่ะ
นี่นะ
บางร้านกีกีเท่าถนัดทำแต่ผมไงกีไม่ใช่ร้านตัดผมนี่ไงเอล
อ๋อเหรอ
เออกีเป็นร้านทำผมไม่ใช่ร้านตัดผมแบบ
บ้าแกก็ตัดผมซอยอยู่แล้ว
ทรงเนี่ย โอ้ยมันสจิเบอร์เเดี๋ยวจะต้องกลับไปออกกำลังกาย
เหรอ
ฮ่าเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเล็มให้นะคะป้าขอตัดให้มันออกก่อนนะ ไปจัดเจงสัน
มันก็ตัดอย่างนั้นแหละ พอมันเปียเอาพอมันเปียมัดอยู่แล้วมันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรใช่ไหมคะน้องเน่
ใช่ค่ะ
ป้าไม่รู้ไงป้าจะได้เตรียมกรรไกรเจ็บมาด้วย
ใช่ไหมคะ น้องเน่ นี่นะคะ
กรรไกรน่ะป้าอ้อย
อืม ประหยัดเงินใช่ไหมคะน้องเน่ รู้สึกยังไงบ้างคะลูกค้า
ลูกค้าคะ
ลูกค้าเน่คะ
อะไร
อะไรคะ
ยัง
ลูก
ยังยังไม่ได้อ่านตัดผม
เอา
นี่ไงป้าออสเป็นช่างนะ
หัวละร้อยแล้วนี่ หัวละร้อยได้ไหม
เฮ้ยจ่ายเงินด้วยนะ วิง
อาจารย์อาจารย์ป้าออสตัดผมให้อาจารย์แมงเน่เน่เนี่ย
เอ้ย เอ้ย
ไอ้เอ้ย
อะไร
เอ้ย
ได้อะไรนี่นะหัวละร้อยเลยนะเนี่ย
หัวละร้อยนะ
มีตังจ่ายค่าช่างไหมเนี่ยช่างแพงนะนี่ช่างพยาบาลช่างนะนี่น่ะ
เนี่ยกรรไกรก็เล็กนะ
กรรไกรเล็กๆมากเลย
เออ
กรรไกรมาส่งประกอบนะแต่ไอ้เนยเตอร์อู้ยเนยเตอร์เดี๋ยว
เอ๊ะ
ป้าออสหาที่นั่ง
ช่างพี่เน่ ป้าออดเมื่อยนั่นไงไปเดี๋ยวไปเอาเก้าอี้ดำให้
เยี่ยม เดี๋ยวก่อนโอ้ย
เอา
มาโกนหางเธออันนี้นี่ต้องคุมไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะเปื้อนชุดหนูเออมันจะ
หนูไม่เห็นนะ
มันจะเปื้อนชุดมันจะเปื้อนชุดแน่ชุดมันผมมันจะฝังเข้าผมแน่ อยู่เฉยๆก่อนคนเก่ง คนเงี้ย
นี่มันก็เชยแล้วแหละ
ต้องต้องเอาน้ำลูบดีๆก่อนเนี่ยไม่งั้นมันจะไม่
เฮ้ยเธอกินอะไรเนี่ย
ตามี
เฮ้ย
ต่อไอ้วันที่สามวันยี่ยี่แปดยี่เก้าสามเอ้ยยี่หกยี่เจ็ดยี่แปดไอ้มีอบรมของหน่วยงานเป็นเจ้าภาพจ้ะไอ้ไม่ค่อยว่าง
อืม เฮ้ย พี่เน่
อืม
พี่เน่ทำไมหน้ากลมอะ ข้างหน้านะป้าออดเนี่ยนี่ยาว
เดี๋ยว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 เอาลงก่อน
อ่า
เดี๋ยวต้องอันนี้ก่อนต้องอันนี้ก่อนผมไปเล่นน้ำมาไปเลยฟูสิ
ใช่แล้วผมข้างหน้าอยากโศก
อืดนี่ ผมบ้านๆไงคะไม่อยากสูบหรอ
ผมข้างหน้าอยากโศก
ทำไมอยากสูบล่ะเมื่อกี้เองมีอะไรจะได้เนี่ย
เอา
อันนี้ก็มันก็จะได้เออไปจะได้บ่
เออเออเวียเนาะ เออเวียอยากโศกตามข้างมุมเต็ก
เอาเหรอ
อันนี้ผิวเว้งก็เลยคืนชัด
อ๋อ
อืม
อ่ะป้าเดี๋ยวป้าจะเล็มให้นะคะ ไม่ต้องหันมองค่ะลูกไม่ต้องหันมองป้าหนูมองไม่เห็นหรอกข้างหลังป้าแค่ตัดให้มันนั้นเฉย
ฮะ <laughs> ตัดให้มันตรงเลยเอามันความยาวออกหน่อย
แม่จะได้ไม่ต้องยาก แม่จะได้ไม่ยากไง
อืม
อย่าเวงนะปี
นี่เวเวงเห็นไหมมันก็ตรงแล้วแค่นี้ก็พอแล้วให้มันสั้นเฉยๆ
สั้นสั้น
จุดประสงค์เราคือต้องการให้มันสั้นนะคะ
แต่เนี่ยก็อยากมองป้าใช่ไหม ไกลอีกอันนี้เป็นกรรไกรเล็มตัดขนตานะคะตัดคิ้ว <laughs> แม่หนูนี่เอาอะไรมาให้ป้าทำ
ก็มันมีอยู่แค่เนี้ยที่เข้า <laughs> ยังไงคะรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกตลก
รู้สึกตลกเหรอตลกอะไรคะ
ตลกอะไรคะ
ตลกที่พูด พูดก็คืออะ
พูดเลยนะ
อะไร
พูด
ตลกตาตลกที่พูดเมื่อกี้
พูดเมื่อกี้อ่ะตลกเลยเหรอ
ใช่
นี่ช่างป้าอ๊อด
เดี๋ยวอยู่เฉยๆก่อนลูกอยู่เฉยๆก่อน มันไม่ยากหรอกลูกแต่ว่า
นี่ไม่เคยเลมเลยเนี่ยตัดให้มันสั้นปุ๊บพอจบเบียวช่างมัน
อืมเนยเตอ ลูกออกจะสวย
เอา มันมัดผมอยู่แล้วเด็ก
เอามัดไม่มัดพี่ก็ต้องสวยไว้
ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ก่อน
เออเรามัดผมอยู่แล้วเราไม่ค่อยปล่อย
รองเท้าใครกันเนี่ย
รองเท้าปลาเธอไง <laughs> ใช่ไหมเจ้าหญิง
ก็ต้องอย่าให้มัน เอ้ยเราก็ต้องเอาข้างหลังให้มันตรงค่ะไม่ใช่วันแหลมมาเส้นสองเส้นค่ะมันไม่สวยค่ะ
โอ้ย เดี๋ยวโตไปเดี๋ยวก็สวยเองแหละ
เข้าร้านค่ะ
ทีเนี้ยต่อไปก็ไม่ให้แม่ตัดจับตัดแล้วทีเนี้ย เข้าร้านอย่างเดียว
ลูกอังกีบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าตัดทีเดียวพอ
ทำไมอะ
กิจ้องตู้เวงหนู
ทำไมไม่ไว้ยาวอ่ะ
ถ้าโรงเรียนกินให้ไว้ครูกีบอกให้ตัดนะเนี่ยนะ
เหรอ
เออคุณกีตัดออกจ้า
ป้าเวียเวียกดเวียกดออกมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็กดขึ้นอยู่กับสถาบัน
เวอร์
นี่เตอ
อันนี้เตอ
ก็สถาบันที่โอยตุของเธอจ้า นโยบายกี่ ขนาดเด็กผู้ชายยังบอกว่าขอไว้ยาวกว่านี้นิดนึงได้ไหมก็มีผู้ปกครองที่ทักท้วงเออที่เรายังต้องตัดอยู่นี่ไงกวนโปรโหนขนาดปห้าปหกเนี่ยก็ต้องสเบิร์มกันเนาะ
เออ
เออถ้าประถมต้นยังพอว่าถ้าแบบเออปห้าปหกเอาไว้ลองทรงยาวนิดนึงนะข้างหน้าประมาณสี่ห้านิ้วได้จอเจพี่จะได้ดูเป็นหนุ่มเนาะ
อืม
บางทีภาพลักษณ์ไง อย่าเอาโอ้ยอ่ะปงกรูก็ได้ หัวโบราณนี่นี่
อ้าวเหรอเป็นยังไงคะ สบายหัวไหมคะ ดีแล้วมันไม่ต้องยาวมาก
แม่ขีดยังแม่ คนงานตัดขีดยัง
ขีดอยู่เดี๋ยวสิ้นเดือนนี่ก็แกะแล้วอีกสองสามวันอ่ะ แกะไปขายได้คนละหมื่นก็ได้ละมั้งออส
เอาได้คนละหมื่นก็ยังดีพอมีเงิน
จ่ายประกันเนี่ยพอดีละเก้าพัน
เออ
ประกันเอเอ
พอมีเงินกินเงินใช้ โอ้ยหลานสาวป้าทำไมหัวฟู ไอ้ตะเด็กสันเวียหัวอยากสกจริงๆนี่
หัวฟูข้าง อยากโศกข้างหน้าดูอ่ะมันฟูฟู
จริงๆเหรอ ไอ้ไม่รู้นะนี่ว่าแน่อยากสก แป๊บนึงเดี๋ยวป้าเลือกอยู่
ถ้าเวียไม่ยาวเวียก็ไม่เป็นไรหรอก
อ่ะป้าป้าดูก่อนแป๊บนึงอยู่เฉยๆก่อนสวยแล้วค่ะตรงกว่าแม่หนูตัดอยู่ค่ะ ป้าออดไม่ทำให้มันเนี่ยหรอก
<laughs> ตัดแค่สั้นเอาอะไรมากมายนะลิง
เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้
เราตัดแค่สั้น นี่
อันนี้ยาวกว่า
เออ คุณนายแน่
เอากรรไกรตัดขนตามาให้ป้าตัดผม ใครเขาเคย
นี่ดีแล้ว
ไม่เจอ อันนี้ยังไม่แข็ง
ไม่เป็นไรนิดหน่อยนิดหน่อย
ยัง ไม่ได้ยังไม่สวยหลานไม่สวย
โอ้ยไม่เคยเห็นหรอก
ไอ้ต้องแวะเติมน้ำมันนะนี่น้ำมันหมด
แล้วดิง
ปตท อ้าย
ไปดิง
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆก่อนอยู่เฉยๆก่อน
ไป พี่นี่นั่งได้นานแล้วนี่
อืม
ถือว่านั่งได้นานเลยไม่ต้องดูการ์ตูน
อืมอยู่กับป้าออดเนาะลูกเนาะหนูนั่งนานได้เนาะ บอก ปิดเทอมเนี่ยพี่เอิญเขาก็เรียนพิเศษของเขานี่แหละ กรูที่ปุงตอนเดิมเรียนหมกกรู ไอ้ถ้าเอิญพรุ่งนี้มีเรียนไหมลูกอ๋อพรุ่งนี้ครูอังกฤษจะสอนชดเชยให้ ถ้าไอไม่ทักทวงไปในโกนไอนังบานเรียนชดเชยนะ อยู่ชั่วโมงตกกันแบบไม่ได้เรียนเลยนะ
ก็สมควรเลยบอกให้ทักตั้งนานแล้ว
ก็สมควรน่ะ ไอ้ถามพี่ก็เป็นไอ้ก็เข้าใจไปเป็นสิทธิ์ของเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงยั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 งคาเอลยังกับไม้อันนี้เลยเออแม่อยู่เฉยๆก่อน
เอาลูกนะ ตรงแล้วนะ ข้างหน้า
เวียบเวียบเอล
ถ้าเอามาข้างหน้าไปต้องตัดยูหน่อยนึง
เอล ไม่ไม่มีกรรไกรที่ใหญ่กว่านี้แล้วเหรอ
ไม่มีเออแต่ถ้ามันจะเสร็จไปเถอะ
เอาถามตาหรือยังแม่อยู่เฉยๆก่อนอย่าหันอย่าหันแม่ไม่ต้องหันลูกเวียดูไม่สวยเลยแอล นี่ก็ดูอ่ะ
เฉยก่อนค่ะให้ป้าออส ตัดก่อนนะคะ
ป้ากำลัง
จะเสร็จแล้วลูกจะเสร็จแล้วเอาลงมา
เกือบเกือบแล้วลูกเกือบแล้วสวยแล้วอ่ะสวยแล้วสวยกว่าตอนแม่แอลทำให้อยู่
<laughs> อะไรคะ
เอาอันนั้นหนูเลือกผมไหมนะ
เออน้ำลูก
อะไรเอาน้ำลูบก่อนเดี๋ยวจะได้รู้เดี๋ยวนะป้าจะได้ดูก่อนเนี่ยจะได้รูปผมเนี่ย ผมเจ้าหญิงของป้า
ทำไมคะ
เจ้าหญิงเนี่ย พี่เอิญพอขึ้นประถมพี่เอิญก็ตัดผมเหมือนกันพี่เอิญตัดหมดเลยแต่พี่เอิญผมหนามาก
พี่เอิญหนามากตระกูลเขาหนาย่ายังหนาอยู่เลย
พี่เอิญผมหนามาก เติ้ลก็ผมหนาตุ๊กก็ผมหนา แต่ที่เองยังอ่ะยังห้างกันหนานะแต่ว่าอันนี้เสดิงบานยายพันธุ์มันเนี่ย
อืม
ได้คนเดียวเลยได้ยายพันธุ์มาคนเดียวเลยอันเนี่ย
อืม
แต่ผมมีจะงอกชาไง <laughs> ผมมันโซสเกิล
ยังงอกแล้ว
นะ
บองเน็ตเริ่มปีนี้เริ่มงอกเยอะบองเน็ตสี่สิบ
เลย สี่เลย
ปีนี้เข้าสี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดอีแนทสี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดเดือนกันยานู่น
ป้าออดป้าออดสี่สิบสี่แล้วปีนี้
ก็เดือนสี่สิบ
อืม
นี่เท่าไหร่
เนี่ยอายุเท่าไหร่คะปีนี้ลูก ฮะเนี่ยปีนี้อายุเท่าไหร่ มาพ่อสวย
ละงี้ละงี้อ้าวมา
สวยแล้วโอเคหญิง
สวยแล้วว้าวขอบคุณค่ะด้วยจังขาขอบคุณก่อน
ดีอยู่ดีอยู่
เร็ว
ไป
เร็วขอบคุณป้าออดก่อนเร็ว
พอ ไปไปไปกินน้ำพอจะจะเดินไปออกไปไปเดิน
ของค่ะขอบคุณป้าออดนะคะ
เอ๊ะทำไมมันใจใจ
ออกกำลังกายต้องแวะเติมน้ำมันด้วย
กรรไกรมันเล็กไง
มามา
แล้วหนูไปเอาไม้กวาดมากวาดแล้วเนาะ ไม้กวาดอยู่ตรงไหนหนูเอาเก้าอี้ไปก่อนแล้วลูก จางจาง ได้เก้าอี้ไปค่ะ
เอ๊ะบอกว่ายังไง
อะไร
แล้วก็มีมืออยู่มือเดียว
แม่จะเก็บของไงคะแม่จะกวาดด้วยไปค่ะ
ผมหนูเหรอ
ผมหนูจิคะ
ทำไมต้องแว่ด้วยเหรอ
อะไรนะ
ทำไมต้องแว่ด้วยเหรอ
ตั้งเยอะตั้งแยะสิ ผมใคร ยาวยัง ไหนดูดิ
จ้านเอง
สั้นไหม
ใช่
สั้นเลยเหรอ
ใช่
เอาไปใส่มงกุฎไป โอเค
สวยงามเลย
โอเค แล้วมาเก็บที่นอนด้วยนะคะ ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์กดแชร์
กดแชร์ กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
แชร์ ให้เนเน่ด้วยนะคะ